ติดป่ากับฮ็อปป่า episode 2
Episode 2เรา
episode 1เนี่ยเราพูดบอกว่าจะรอดชีวิตในป่าได้ต้องมีอะไรบ้างนะ4อย่างป๊อปคุณจำได้หรือเปล่าหรอก
การเตรียมตัวไปละ <laughs> Food
<laughs>
Water Shelter Fire
เอ้ยเก่ง
<laughs>
เรามาแคมป์ที่นี่ครับ food เมื่อวานสั่งหมูกระทะมากินได้
หมูกระทะ
ไม่เดือดร้อน water ตรงนี้น้ำไหล
น้ำไหลสบายครับเราไม่ต้องหาน้ำเยอะ
shelter เห็นไหมเต็นท์นอนอยู่ข้างหลังสบาย
นอนได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเรื่องที่ไฟก่อน
เราเล่นไฟกัน
จริงๆมันข้ออ้างแหละ เราทำไฟก่อนเพราะอะไรป๊อป
เราชอบเล่นไฟครับเราชอบเล่นกับไฟ
<laughs> มันสนุก <laughs> วันนี้เราจะมาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรใช้จุดไฟได้บ้าง
<laughs>
นะแต่ว่าเราจะอั้นไว้ก่อนเรามี episode 3รออยู่ด้วย
ครับอันนั้น
อุปกรณ์จุดไฟ basic ที่สุดอะไรป๊อปถ้าจะจุดให้มีไฟขึ้นมาได้ไม้ถูกัน
basic อันนั้นยากไป <laughs> ผมใช้ไฟแช็ก
นี่เหรอนี่ป่ะ
ไฟแช็กเลยครับอันนี้ง่ายสุดแล้ว เอาไปไหนก็ได้ครับ
ไม่มีก็ซื้อ10 บาท
ป้องกันดีๆมันกลัวอย่างเดียวคือมันกลัวเปียกน้ำถ้าเป็นไฟแช็กแบบนี้
มันอย่างเดียวมันกลัวเปียกน้ำแต่มันมักจะเปียกน้ำ
อย่างเดียวแค่นั้นแหละ กลัวเปียกน้ำ มันมักจะเปียกน้ำนะครับเดี๋ยว
แล้วมันมักจะจุดไม่ติด ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเรามีอะไรบ้างแต่อันนี้ basic สุดละใครๆไปก็มีไฟแช็ก
ก็ควรจะมีผมมีติดตัวทุกวัน จุดอ่อนของเจ้าไฟแช็กแบบนี้ข้อดีคือมันซื้อใหม่ได้เรื่อยๆนะ10 บาท
ครับมันไม่แพงนี่ผมก็จะมี
ข้อแรกก็คือเปียกน้ำจุดไม่ติดเลย ข้อที่2คือถ้าไปจ่ออะไรนานๆมันไหม้ละลายระเบิด
มันร้อนแล้วมันจะระเบิดได้
นะครับ
ผมก็จะมีซิปโป้ ไฟฟู่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่
ไหนทำให้ดูหน่อยดิซิปโป้ยังไงวะ
นะครับ อะไรอย่างเงี้ย
อันแนว เฮ้ยแต่พี่ชอบพกไอ้นี่เว้ย แท่งแมกนีเซียม
อันนี้ดีมากกว่าไฟแช็กอันละ10 บาทนะมันอาจจะแพงกว่านิดนึงแต่มันเปียกน้ำได้เอามาเช็ดๆให้แห้งแล้วมันก็จุดติดอันนี้ดีมาก
อันนี้โฆษณาแทรกนิดนึงนะที่ร้านเรามีเยอะมาก ที่ร้านThailandOutdoorนี่มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากตั้งแต่ไม่กี่บาทจนกระทั่งของดีๆอย่างนี้
มี หลายรุ่นหลายแบบ อันนี้ของ
ของคัปปิก้า
โคปิก้า
แข็งแรงสวยงามแล้วก็
แข็งแรง
ที่มีติดมากับมีดก็มีเดี๋ยวเราจะจุดให้ดูใช่ไหมเดี๋ยวเราจุดตัวนี้ให้ดูมีอะไรอีกป๊อป
ครับ ถ้าไฮเทค
ไอ้ low-tech ก่อนดิ low-tech อันไหนวะ
low-tech ก็คือจริงๆแล้ว มันไม่ได้ low-tech มากแต่ผมเห็นมานานผมใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วอันนี้ใช้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็คือ
เฮ้ยให้ใช้ตั้งแต่เด็กเลยอันเนี้ย เห็นมาตั้งแต่เด็ก
เติมน้ำมันไฟแช็กเข้าไปเป็นน้ำมันนะครับก็ เติมเข้าไปเฉยๆแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีไส้
ชุบน้ำมันไว้ใช่ไหมก็ขีด
ชุบน้ำมันไว้ก็คือ
ที่จริงมันก็ขีดเหมือนไอ้นี่ใช่ไหม
จุ่มลงไป มันคือแมกนีเซียมแบบนี้แต่มันจะมีหัวที่
จุดชุบไฟไว้
จุด ใส่ ใส่ชุบน้ำมันไว้
อ่า
นะครับ ก็
นี่ใช้วันเกิดได้นะ
อันนี้ง่าย อ๋อไว้เป่าเทียน <laughs> จุดที่ว่า Happy Birthday แล้วเราก็เป่าได้นะครับ ก็คือมันก็เป็นไม้ขีดแบบหนึ่งคือจุดขึ้นมาแล้วมันก็มีเปลว ซึ่งมันจะไม่ใช่ไอ้แท่งแมกนีเซียมอย่างเดียวที่จุดแล้วมันเป็นประกายเฉยๆนะครับมันก็จะมี
เออ คราวนี้ มีไฮเทคไหม
ไฮเทคสุดที่ผมมีตอนนี้ก็คือ เป็นไฟแช็กเหมือนกันนะครับ อันนี้คิดอะไรไม่ออกนี่
เฮ้ยมีพ่วงไฟฟ้ามาด้วย
ชาร์จ USB นะครับ ก็ง่ายๆก็คือ จริงของซิปโป้มันก็ทำอยู่แหละครับ ก็ มันก็เอาไว้จุดมันเป็นตัว spark เฉยๆนะครับ ก็คือ spark เพื่อจะ จุดไฟก่อไฟได้ง่ายๆ
ก่อนจะจุดไฟให้ดูเนี่ย ผมว่าเรามีของแปลกที่คนไม่เคยเห็นให้ดูก่อนดีกว่า
โอ้
นี่เราดูของแบบ
ธรรมดาทั่วๆไปที่เรา
ใช้งานทั่วไปนะครับของที่ไว้ใจได้ของไฮเทค ลองมาดูของย้อนยุคมั่ง
ย้อนยุคเลยเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัย เอาไม้ไผ่มาสีกันนะครับ อันนั้นผมพยายามจะทำแล้ว
ไม้ไผ่มาสีกันเนี่ยจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าเรามีเพื่อน
เก่งๆของเราหลายๆคนที่
จะซอเพื่อนผมที่แม่เงาเนี่ยเก่งมากจุดให้ดูหลายครั้งแล้ว
จุดที่ดูเลยครับ
แต่อย่าลองเองเลยเพราะว่าผมมีวิดีโอให้ดูนะว่าน้องคนหนึ่งก็พยายามจะจุด
โอ้โห
แล้วเป็นยังไงเนี่ยดูภาพนี้ ถ้าย้อนยุคไปจริงๆสมัยก่อนนี่ซิปโป้ยังไม่เกิด
มันยังไม่มีไฟแช็กยังไม่มีอะไร
นะ น่าจะก่อนรศ112นะครับเดี๋ยวผมเชิญเพื่อนคนหนึ่ง ในที่เขาเดินผ่านกระจกมาจากรศ 112มาโชว์
จากมาอีกมิติหนึ่งเลย
อุปกรณ์จุดไฟที่ไม่มีใครเคยเห็นให้ดูครับ
เนี่ยครับเพื่อนที่ผม เชิญมาเป็นแขกรับเชิญวันนี้นะครับ เขามีอุปกรณ์ที่เรียกว่าตะบันไฟหลายๆคนยังไม่รู้จักเลยว่ามันคืออะไร ภาษาอังกฤษมันชื่อว่าอะไรนะอันนี้
ไฟพิสตัน
ไฟ piston นะครับ
ลูกสูบไฟครับ
piston คือลูกสูบนะครับแล้วหลักๆมันใช้งานยังไงหลักๆเลยคือวิธีการใช้งานมันคืออะไร
คือถ้าเกิดใครรู้จักไอ้เครื่องยนต์ดีเซลระบบสันดาปภายในก็คือมันใช้ กระบอกสูบลูกสูบเนี่ยครับ ใช้แรงอัดจุดระเบิด ให้เกิดประกายไฟ
แล้วมันจะไม่ระเบิดอ่ะ
มันคือ
อ๋อมันจุดระเบิดเฉยๆข้างใน
มันจุดระเบิดให้เกิดเป็นประกายไฟแล้วก็ติดเชื้อไฟที่อยู่ตรงปลายลูกสูบเนี่ยครับ
อ่ะ ลองทำให้ดูหน่อยผมอยากเห็นมากเลยไอเนี้ยยังไงผมรู้จักมันมาสักพักหนึ่งแล้วเคยเห็นบ้างอันนี้ครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเรา ลองมาดูกันว่าเฮ้ยมันมีอุปกรณ์อย่างนี้ได้ด้วยเหรอในการจุดไฟนะครับ
ครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือ
ใช้เชื้อไฟ
ใช้เชื้อไฟ
มันคืออะไรก็ไม่รู้
ครับซึ่ง อันนี้เขาทำมาจาก ขุยเต่าร้าง ซึ่ง
ไอ้คันๆนั่นนะ
ใช่ซึ่งมันจะมีอยู่ในภาคใต้เพราะว่าไอ้ชิ้นตะบันไฟอันเนี้ยผมได้มาจาก นครศรีธรรมราช
เฮ้ย
ขั้นแรกก็เอาเชื้อไฟ จุกไว้ที่ปลายกระบอกสูบนะครับไอ้ปลายก้านสูบโทษทีครับ ต่อไปก็เอาก้านสูบนะครับ ใส่เข้าไปในกระบอกสูบ
ไม่เข้าอ่ะ เออมา
ติดละ
นี่ครับมันก็จะได้ ลวกมือ
คราวนี้เราสามารถจะสร้างประกายไฟหรือว่ามีเปลวไฟแล้ว
เนี่ยครับ
จะจุดไฟได้ต้องมีอะไรต่อไปป๊อป
มันต้องมีจริงๆแล้วมันคือมันต้องมีเชื้อไฟกับ
อ่า
สิ่งที่จะก่อเป็นกองอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวไปดูว่า
ใช่ใช่จะไปหวังถ่านไฟเก่าอะไรมันไม่ได้
ไม่ได้
ไฟมันต้องมีเชื้อ
<laughs> เป็นเชื้อ
มันก็ฝรั่งเขาเรียก Tinder ใช่ไหมครับ Tinder จริงๆมันคือไอ้นี่หว่า แอปหาคู่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันความหมายเดียวกันแหละครับ
เอ้ นั่นแหละครับมันก็จะไปหาคู่กันจับแมทกัน
มันจะไปหาคู่กันให้มันเกิดไฟลุกขึ้นมาได้แบบเดียวกัน เดี๋ยวเราก็จะ หา Tinder มา Tinder อย่างแรกของป๊อปคิดว่าอะไรที่หาธรรมชาติได้
ธรรมชาติก็คือจริงๆแล้วคือก็ เศษหญ้าแห้งนะครับที่มันจุดง่ายๆเพื่อจะ ก่อสุมขึ้นมาเป็นกองหรือ
อ่ะ เดี๋ยวลองกันทีละอย่างตั้งแต่ไฟแช็ก แมกนีเซียมอะไรลองจุดให้ดูทีละอัน
ครับ ก็เชื้อง่ายๆคือ หญ้าแห้งไม่ได้อันนี้ผมก็ใช้เนี่ยครับเศษ ใบไม้
ใบไม้แห้ง
แห้งก็มาขยำขยำเพื่อให้มัน มีมวล มันจะได้จุดขึ้นมาได้
โอเคอ้าวทดลองเลย ไม่ค่อยจะติดเลยเว้ย ลมมันพัด โอเคเอาละมีไอเดีย
อุ้ยร้อนเนี่ยครับ
เฮ้ยดีกว่าเยอะเลยว่ะป๊อป
อันนี้ดีกว่า
เฮ้ยดีกว่าเยอะว่ะ
นะครับ
นี่ดีกว่าเยอะไว้ต้องหาไว้ใช้บ้างแล้วแท่งแมกนีเซียมป๊อปยากไหม
แท่งแมกนีเซียมถ้าจุดกับอันนี้ก็ค่อนข้างจะยากครับ
เอาลองหน่อยดิป๊อป
แต่ จริงๆแล้วตัวอุณหภูมิของ
ไฟ
ไฟออกมาเนี่ยโอ้โหเป็นพันๆองศาเหมือนกันครับใช่
มันแรงกว่าใช่ไหม
เนี่ยครับ ติดมีควันละ เนี่ยครับ
ไม่ง่ายนะที่จริงก็ ถ้าจะใช้แมกนีเซียมก็ใช้นี่นะ สำลีช่วยหน่อยสำลีครับสำลีเป็นเชื้อไฟที่ดีมากอันหนึ่งนะ
นี่ ดีมากครับ
คนก็จะถามว่าอ้าวแล้วสำลีไม่เปียกเหรอครับ ก็เปียก
เปียก
เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ไฟแช็กก็ไฟแช็กไปเหมือนสำลีก็ได้ แต่มันไม่สนุกมันไม่สนุก ไฟแช็กกับเอาแมกนีเซียมกับสำลีนะครับ
นะครับก็ อยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ
ติดแล้วเห็นไหมง่ายมากเลย
ขึ้นมาแล้วเนี่ย ง่ายมากเลย เมื่อกี้สำลีว่าง่ายแล้ว <laughs> เรามีตัวที่ง่ายกว่านั้นอีก
เฮ้ยมันต้องคิดถึงบรรยากาศบางอย่างจำได้ไหมป๊อปเราไปเที่ยวกันเนี่ยบางครั้ง ไปภูเก็ตใช่ไหมฝนแม่งตกไม่หยุด
อ๋อใช่ทำอะไรไม่ได้เลยใช่
เขาสกเงี้ยโอ้โหตก หยิบใบไม้แห้งอย่างเงี้ยไม่มีให้หยิบ
อ๋อ
ทุกอย่างเปียกหมด
ใช่เปียกหมด
ฟืนก็เปียกอะไรก็เปียก จุดสำลีติดก็ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นจะติด
เออใช่
ก็เลยทำเชื้อไฟแบบสำเร็จรูป สำหรับ รุ่นเผาผลาญมา นี่นะครับอันนี้อันที่หนึ่ง
เห็นไหม
นี่เป็นก้อนเลยป๊อปถือไว้ก่อน
ต้องเตรียมอันนี้คือของที่เราเตรียมไปแต่ว่าเราจะไป
ต้องเตรียม นี่ คนบอกสำลีเปียก
ผจญภัยไหม
อันนี้สำลีเปียกไม่เป็นไรอันนา
อันนี้ชุบ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเตรียมมาเนี่ยเดี๋ยวตัดไปให้ดูตอนที่ผมเตรียมมาจากบ้านวันนี้มีเทคนิคพิเศษในการทำตัวจุดไฟครับเชื้อจุดไฟครับ
มันทำยังไง
วิธีการทำง่ายๆ เราจะใช้พาราฟินครับพาราฟินที่เขาใช้ทำเทียนนี่แหละ แล้วก็นี่ครับ รังไข่กระดาษที่เราใช้เสร็จแล้วไข่กินหมดแล้วเก็บรังอันนี้ไว้อาจจะเป็นแผงใหญ่ๆก็ได้นะครับใช้ได้ จากนั้นก็นี่ครับ เศษกระดาษที่มาจากเครื่องย่อยกระดาษย่อยเอกสาร หรือว่าจะเป็นเศษผ้าที่มันเวลาเราซักผ้าในเครื่องแล้ว มันจะมีเศษผ้าเป็นฝอยๆอยู่นะครับใช้ได้เหมือนกันหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นเชื้อเพลิงติดไฟได้ เราจะใส่เข้าไปในถาดนี้เพื่อให้มันมีเนื้อไม่ใช่เป็นเนื้อเทียนอย่างเดียว ให้มันติดไฟได้ดีครับขั้นต่อมานะครับเราก็จะละลายเจ้าพาราฟินนี่ การละลายพาราฟินนี่เราตั้งไฟโดยตรงไม่ได้นะครับมันจะไหม้ เลยเราก็ใช้วิธีนี้ครับ จุดไฟต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาพาราฟินใส่อีกหม้อหนึ่ง เป็นการเอาน้ำร้อนมาละลายพาราฟินแล้วรอสักครู่หนึ่งทำง่ายครับแป๊บเดียวเจ้าพาราฟินที่ซื้อมาเดี๋ยวบางทีมันเป็นก้อนนะครับ เราต้องใช้มีดถากให้มันเป็นฝอยๆอย่างที่เห็นนี่ก่อนครับนี่นะครับพอพาราฟินละลายเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเอามาเท ใส่ที่ตรงนี้เลยครับ ผมยังเหลือพาราฟินไว้ในนี่อีกเล็กน้อยครับเพราะว่าผมจะทำเชื้อเพลิงอีกอย่างนึงด้วยครับ โดยที่เราจะผสม เจ้าปิโตรเลียมเจลลี่หรือว่า วาสลีนลงไปนะครับผมก็จะผสมลงไป ปริมาณมากกว่าพาราฟินที่เหลืออีกนะครับ พอเจ้าพาราฟินกับปิโตรเลียมเจลลี่ละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะสำลีแผ่นๆนี้ผมจะทำเชื้อเพลิงอีกแบบหนึ่งเชื้อเพลิงแบบนี้ใช้สำลีแผ่นเพราะว่ามันจะใช้กับ การขูดแมกนีเซียมได้ดีครับ เราก็เอาสำลีนี้ไปชุบเลย เอามาวางตากไว้ สำลีนี่ก็ขโมย จากห้องน้ำภรรยามาครับ เหตุผลที่เราใช้วาสลีนหรือปิโตรเลียมเจลลี่มาผสม กับพาราฟินเพราะว่า เราต้องการให้มันอ่อนตัวครับไม่แข็งแบบพาราฟินเกินไป แล้วก็ผมก็จะเว้นมุมไว้นิดนึงนะครับ ไม่ให้ชุบทั้งแผ่นให้มีส่วนของสำลีเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมก็ประมาณนี้นะครับเลอะเทอะไปหมด อย่าลืมทำนอกบ้านนะครับเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะไปจุดไฟให้ดูกัน นี่นะครับเห็นวิธีทำมาแล้วอันนี้เป็นสำลีชุบพาราฟินนะครับซึ่งมันก็จะไม่ต้องกลัวเปียกน้ำแล้วมันก็จะให้ไฟที่แรงหวังว่างั้นนะยังไม่เคยลองเหมือนกัน <laughs> คราวนี้เราก็จะใช้ Leatherman Signal จุด รอบ episode แรกบอกไปแล้วนะ Leatherman Signal มันเป็นที่จุดไฟ อันนี้ไม่ใช่โฆษณาแฝงนะ
อันนี้โฆษณาตรงๆเลยว่าควรจะมี
ตรงๆเลย
Leatherman
Leatherman เนี่ย Signal ควรจะมีไว้ที่ร้าน
Signal เวลาเข้าป่า
ThailandOutdoor Shop มีขาย <laughs> แต่มันเป็นตัวที่ผมพกติดตัวทุกครั้งที่เข้าป่านะมันใช้ประโยชน์ได้เยอะ เราก็จะลองกันดูครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไรต้องกลัวมันลุกติด พาราฟินเองนี่ไง
มาแล้วมาแล้วก็ นี่ครับ
ข้อดีของสำลีชุบพาราฟินก็คือหนึ่งคือมันจุดด้วยประกายไฟได้นะครับเพราะเราเว้นข้างหนึ่งเป็นขุยๆไว้ แล้วจากนั้น
มันก็จะเป็นเทียนไปเรื่อยๆ
ที่เหลือเนี่ยมันก็จะ พาราฟินมันก็จะเหมือนเทียนนะจริงๆมันก็คือเทียน
เป็นเทียนไปเรื่อยๆ
มันก็จะติดไปเรื่อยๆครับแล้วก็
เผาตัวเองไป
จากนี้เราก็ใบไม้กิ่งไม้ลงไป
เชื้อไฟ
ติดแน่นอนอย่างนี้ชัวร์ นี่เห็นไหมเจ๋งไหม tinder ผม
โอ้โหยังไม่เลิกเลยเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วดูลมแรงขนาดนี้มันยังไม่ดับเลยถ้าจะให้เจ๋งเดี๋ยวดูก้อนใหญ่นี่ก่อนอันนี้มหาปลัยเลย
<laughs>
<laughs> คราวนี้เราจะจุดใหม่อีก ด้วยของเล่นชิ้นใหม่อีกอันนี้อะไรป๊อป
โมล่า
มอล่าคันสโบ
คาสโบ
เป็นมีด
คือเรา
ที่ผมชอบมากเป็นมีด
เป็นมีด survival ตัวหนึ่งเลย
survival ที่แบบ ใช้ได้สารพัดเลยนะผมใช้ตั้งแต่จุดไฟจนชำแหละปลาแซลมอนเลยเนี่ย แล้วมันก็มีชุด จุดไฟมาให้ ติดตัวมันมานะครับมีแมกนีเซียมมา มีขายที่ไหนนะป๊อปอันนี้มันหาซื้อยากไหม
หาซื้อได้ทั่วไปครับตามร้าน ThailandOutdoor ครับทุกสาขา <laughs> นะครับหรือตัวแทน
แต่มันมาดีจริงอันนี้คือมันไปดูรีวิวมีดเอาเองแล้วกันไม่ต้องพูดตรงนี้หรือว่ารอดูของเฮียเหลาก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจุดด้วยสำลีแล้วก็ก้อน
ก้อนมหา ปลัย
tinder bomb tinder bomb อ้าวลองดูครับ เฮ้ยโอ้โห ทีเดียวติดเลยเว้ย
ดึงสลักแล้ว5 วินับ ไปแล้ว
นี่นะครับสังเกตดูนะครับลมแรงยังไงก็ไม่ดับ
ตุ๋มตุ๋มโอ้โห
เฮ้ยเจ๋งนะ
อันนี้เผาไม้เผาท่อนซุงได้เลยอ่ะมันเราก็ดูว่า
ฟืนเปียกๆเนี่ยผมว่าจุดติดอันเนี้ย
โหไอ้ก้อน tinder ไอ้ก้อนมหาปลัยเมื่อกี้นะครับ เตรียมไปครับเราควรจะเตรียมเพราะว่าเราไม่ได้ไป
ไม่ต้องไปสีไม้ไผ่
ไม่ต้องไปสีไม้ไผ่นะครับเตรียมไป อันเนี้ยเอาไปวางไว้เนี่ยก่ออะไรก็ติดไม้เปียกแม่งก็ติด
ไม้เปียกก็ติด อันนี้ทินผมตั้งชื่อมันเลย Tinder Bomb
โอ้โหที่บอมทิ้งไว้จุดเนี่ย หาอะไรมาสุมนะครับ ผมยังไม่เคยเตรียมเลยเดี๋ยวผมต้องหาไปบ้างอันเนี้ย
เดี๋ยวแบ่งให้มีเต็มเลย
<laughs>
เชื้อไฟหรือว่า tinder แบบชาวบ้านชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งนะเรา มองข้ามไม่ได้เลยอันนี้คือไม้เกี้ย
เมื่อกี้คือก็ได้มาจากต้นสนที่เขา
ต้นสนที่ล้ม
ชุ่ มน้ำมันของเขาอยู่นะครับ
ต้นสนที่มันล้มแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำมันอยู่ข้างในนะ ฝรั่งเรียก fat wood ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน fat wood เป็นสนพันธุ์หนึ่งที่บ้านเรามีตามตลาดบ้านนอกมีให้ซื้อเยอะแยะเลย
มีที่ซื้อ
วิธีจุดก็ง่ายๆครับ เอาตัวนี้เป็นเชื้อก่อนเลยเดี๋ยวจุดให้ดู
นะครับแล้วก็ก่อ ขึ้นมาเป็น กองได้เดี๋ยวลองดูว่า เราจะไปทำให้ไฟมันติดดีกว่านี้ได้ยังไงอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเชื้อ
ใช้นิดเดียวนะครับไม่เกี้ยไม่ต้องใช้แทนฟืนนะครับใช้แค่เศษนิดเดียวพอเพื่อนผมบางคนที่ใช้กับฟืน
นิดเดียว <laughs> เปลือง
ไอ้ tinder เนี่ยถ้าไม่ได้เตรียมไปเนี่ยป๊อปเคยเห็นไหมว่าชาวบ้านเขาใช้อะไรกัน ผมเคยเห็นเขาใช้ยางในรถยนต์ใช้ได้อยู่เหมือนกัน
ยังในรถยนต์ก็ต้องไปเจอแล้วก็เอามาเผามันเป็น ปิโตรเลียมอย่างหนึ่งที
แต่มันไม่เจอในป่านะ
่ลุกติดนาน
ไอ้ที่เจอในป่าเนี่ยเขามักจะใช้อะไรกัน
เนี่ยครับรองเท้าแตะรองเท้ายางนั่นแหละครับ
รองเท้าแตะนะจะเห็นว่าเพื่อนกะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะซื้อรองเท้าไซส์ใหญ่
บางคน
<laughs> ใหญ่ไปหน่อยแต่ว่าใช้ไปแล้วส้นก็จะสั้นนะอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ตัดไปเรื่อยๆสั้นลงไปเรื่อยครับ
เนี่ยเดี๋ยวตัดให้ดูได้ป่ะ <laughs> อันนี้รองเท้าช่างภาพครับกล้องจะสั่นๆเล็กน้อยตอนนี้นี่ก็ผมจะตัดจริงๆรองเท้าแตะใช้ได้
นะครับก็ใช้ ก็ช่วยให้ก่อไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ
คราวนี้เราก็มีเปลวไฟขึ้นมาแล้วครับ แล้วทำไงต่อป๊อปจะก่อกองไฟให้ปลอดภัยทำยังไง
เดี๋ยวเราไปติดตาม episode หน้านะครับเนี่ยว่าเรามีตัวต้นเช
ต้นื้
อเพลิงแล้ว นะครับเราจะก่อให้มันปลอดภัย
ให้เป็นกองไฟปลอดภัยไม่ลุกลาม
ครับ
ตามหลัก Leave No Trace ใช่ไหมที่คุณเรียนมา
ใช่ครับใช่
จะทำยังไง ตอนนี้ไม่ไหวแล้วว่ะร้อน
ไม่ โอ้โหเดี๋ยวกันนะ